อะไรครับเห็นมาเนี่ย นะขนมไม่มีวันนี้อ่ะ ว่าไงครับ เอาว่าไงครับ เอาว่ายังไงครับน้องอันน้อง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  มันไปไม่ถึงลูก เกาเกาค่ะเอามือสวัสดีครับ How are you สวัสดีข้างลูกอีกข้าง อีกข้าง อะไรอะไรมืออีกข้างมานี่มาเกาคางเกาคาง
นกขี้ใส่หัวเอาออกให้หน่อยดิ
มาเกาคางลูกเกาคาง
นี่นั่นไงขี้ แย่ ก็ไม่ แล้วมาเกาคางอีก
ไม่เป็นไรไม่มี
ไหนขี้หมดยัง นอนไงนกขี้ใส่หัวเฮ้ย
เกาคางเกาคางไหนมาลูกเกาหัวลูกเกาหัวรักเนอะรักเนอะ
ตูดมา
รักกันเนอะ บีบบีบหน่อยลูกก็ไหนนอนนอนลงนอนลงนอนลง นอนลง
เมื่อกี้หงายท้องเลย
หงายท้องดิลูกหงายดินอนหงายดิลูกมานวดนวดหน่อยนวดหลังหน่อย
หงายท้องกันนี่
นวดหลังหน่อยลูก รักนะ น่าสงสารเนาะจมูกก็สวยนะ นอนแล้วนอนแล้วชมไม่ได้ โอ้โห เสียจะลงพุงไปหน่อยแล้วมั้งเนี่ย อาเจเจนั่นแหละอันนั้นนั่นแหละอันนั้นนั่นนั่น
หงายท้องนี่หงายท้องนะ
เสียเสีย อันนี้นี่นี่ อันนี้นี่เอามา บีบบีบบีบพุงบีบ บีบพุงก่อน น้องหาวิธีเล่นกับอันนี้นี่อันนั้นนั่น อันนี้นี่
แวะมาหาไม่ได้ให้นอนใส่เราโอ้ยตูดมา ไม่ได้ให้นอนใส่แม่นะเว้ย สุดหล่อหันหน้ามาก่อนหันหน้าหล่อให้แม่ดูก่อนหันหน้าหล่อมาก่อนแอน เฮ้ยขี้เกียจ3 ทีแล้วเร็ว เร็วไปเล่นกันแล้วพี่ตองมาชวนเล่นแล้วนะ เล่นเปล่าลูก กระโดดเด้งๆกันแล้ว มากระโดดดึงๆกันแล้วแอนแอน ไปเปล่าลูกมา ไหนพี่ตองไหนอะ เร็วแอนมากระโดดเล่นกัน เร็วเร็ว ไปเร็ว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 
น้อง น้อง
แอนเนี่ย
แอนหาป๋าเร็ว
น้อง แค่ไหนนะ
มองใครอ่ะ
น้อง
มองไอ้เล็กเหรอ
นั่นแหละทำเป็นมือ
เร็วดี
เราไม่มาหาป๋าเลยลูก น้องไม่มาหาป๋าแล้ว
มากระโดดเล่นเปล่า กระโดดแล้วเปล่าโอ้
แอน
น้องมารออะไรลูก
เดี๋ยวรออาทักป๋าก่อน เดี๋ยวมาเล่นกับแม่เอ๋ก่อนลูกเล่นกับแม่เอ๋พี่ตองก่อน
อ๋อ อย่างนั้นแหละอย่างนี้ก็เอา ไม่ได้นั่งกันอะไรนี่ด้วยลูกคนนี้มี น้องใจแอนน้องชายใจแอนอยู่นี่
น้องสาวสิ
น้องสาวใจแอน
มาริอุปอ
มาอยู่ปอมาอยู่ใกล้ๆด้วยอ๋อ
สดินก็อยู่ฝั่งนู้นน่ะสดินก็อยู่เนี่ยนะสดินก็อยู่นี่มารีก็อยู่นี่
อ๋ออยู่
แอนแอน
แอนไหนเลยมาเกาคางหน่อยลูกเกาคางหน่อย
เกาข้างหน่อยเกาข้างเอ้้ย
เอ ยเกาคาง เกาคางไม่เห็นนอนเลยลูกไม่เห็นนอนเลย
เอาไงหลังตายดิ
ไงหลังนี่ไงหลังนี่ลูกนอนที่นอนที่นอนที่ โอ้
ไงหลังตายดิ
เห็นไหม นวดได้เลย
ไปแล้ว วันนี้แอนจะเล่น2 นาทีได้ลูก
อุ้ย ไม่นานรู้สึกอุ้ยนานเนี่ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอาละเอาละ
อ่ะเนาะฮึบ เลยฮึบฮึบเลย
เอ็กซ์ไซส์หน่อย ให้ผมยัง
แอนเอาเนี่ยอะไรลูกแอนมานี่มาลูกแอน
มาดมอะไรแม่ไม่ต้องมาดมแบบแม่เลยไปเรื่อยแบบของพี่ตองเนี่ยของพี่ตองนี่ ได้ไหม อึ๊บ อ่ะให้ อีกทีนึง
กระโดดเลย เลยแต่ก็
เหลือลูกเดียวแล้วฮะ
แล้วไงน้อง
โธ่เหลือลูกเดียวแล้วเป็นไหนหมดอ่ะย้อยอยู่ในบ้านหนึ่งลูก
นู่นนะ
ไหนอีก
ตะกอนสวยๆเลย
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้